เช้าแล้วทุกคนตีห้าครึ่งจะหกโมงแล้ว ดูสิ หมามันทำอะไรมั่ง หมามันทำอะไรวันวันหนึ่งไปดูสิ ตวง เช้าแล้วลุกเร็วโตโน่ เหนียว ฟ้าร้อง กระโดดเข้ามานอนในห้อง เช้าแล้วเพื่อนเพื่อนน่าจะหกโมงแล้ว ติดตามชีวิตสองต่อตวงกับโตโน่น่า ตวงลุกแล้วไม่ไปยังไม่ได้เวลาเที่ยวยังไม่ไป สาธารณะให้ใครเห็นนะ อันนี้การฉี่ ตวงชอบเฝ้าเราเดินไปไหนตวงก็จะเดินไป ตามติดตลอด เดี๋ยววันนี้ต้องได้อาบน้ำเพราะว่า นานๆจะอาบน้ำให้ มันก็เหมือนไม่ค่อยเต็มอ่ะตวงอ่ะ ตวงอ่ะตัวคุณคุณชายมาแล้วคุณชายโตโน่มาแล้วโตโน่ โตโน่นี่เป็นเป็นหมาแบบ ก็แปลกเหมือนกันนะแปลก ถ้าเราวางอะไรที่ เอามาวางใหม่ๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สิ่งของอะไรอ่ะนางก็จะไปฉี่รถ เขาเรียกว่ายังไงนิสัยหมาแบบนี้จองเหรอบางทีเราจะรู้เลยต้นไม้เราถ้าใบไหม้อ่ะ ไอโตโน่เยี่ยวใส่ ไอสันดานแฝง <laughs> สุดหล่อสุดหล่อ นะมันรอไงมันคิดว่าจะได้ไปเที่ยวแต่ยังไม่ได้ไป ตวงถ้าถ้าจะถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยตวงมันรู้นะนางจะกลัวเสียงเสียงช้อนโดนจานนางยังกลัวเลยอะ ข้องแข้งป้องแป้งอะไรเงี้ยยิ่งฟ้าร้องไม่ต้องพูดถึงอะ เดี๋ยวตอนปล่อยออกไปเที่ยวเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะจ๊ะ อ๋อ นี่ดีใจ ใครจะไปเที่ยว อ่า เอา อ่าเนี่ยดีใจนะคะดีใจจะได้ไปเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดูลาดราวก่อนยังสิดูลาดราวก่อน ดูลาดราวก่อน เราเดินไปดูลาดราวมาแล้วรอบนึงนะคะเมื่อกี้ ดูแล้วไม่มีหมา ไม่มีหมาน้อยไม่มีเด็ก สตรีคนแก่คนท้องคนชราไม่มีปล่อยมามันก็วิ่งกันนะดูแล้วนะคะว่าไม่มีรถไม่มีอะไร นี่ เก็บทุกครั้งที่หมาออกมาขี้ใครไม่เก็บเราเก็บรับผิดชอบนะแต่ว่าที่ต้องดูเพราะว่าถึงเราจะบอกว่าหมาเราไม่กัดแต่คนกลัวก็ต้องเข้าใจเนาะคนกลัวมากลัวกับไม่ชอบเยี่ยวมันเก็บไม่ได้เนาะมันเป็นน้ำอ่ะก็เก็บได้แต่ขี้ต้องขออภัยด้วย ถือว่ารดน้ำต้นไม้ไปแล้วกัน <laughs> มันชอบขัดแมวกันเนี่ยแหละแมวก็ชอบมาเย้านะคะโตโน่น้ำลายฟูมปากอะเต้นด้วยเจอแมวก็จะคึกเลย ถ้าไม่ให้ออกเลยนะ ก็สงสารเนาะ ก็ขอละกันเสาร์อาทิตย์เราก็พยายามดู เนี่ยไม่มีเด็กไม่มีใครเดินเล่น เดินกลับเดี๋ยวเขาจะตาม ไปโตโน่ ครึ่งชั่วโมงไม่เกิน เอาให้เต็มที่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอ่ะ อันนี้แบบบอกพูดเผื่อเขาเต็มที่แล้วก็จะเข้าบ้าน อืม ก็ได้แค่เสาร์อาทิตย์นะคะ จันทร์ถึงศุกร์เขาก็ต้องอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหน ล็อกประตูรั้วบ้านไว้ โตโน่ครับ ลูกเราเราก็ว่าน่ารักอะเนาะ ไม่ว่าจะลูกคนลูกหมาลูกอะไรก็เหอะ <laughs> เจอแมวนะ เจอแมวไม่มีอะไรหรอก อืม ตวงนี่คือเข้าออกบ้านคนอื่นแบบ มันไม่มีความรู้สึกอะไรเนาะ อินดี้ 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 แฮ่ตา เหรอ นี่ ผ่านฮะ กลัว กลัว เราตอนนั้นใส่ปลอกปาก สมัยนั้นใส่ปลอกปากเพราะว่าเพื่อความมั่นใจว่าหมาเราจะไม่ไปกัดใคร ปรากฏว่าหมาเราใส่ปลอกปาก โดนกัด นี่ตวงมาแล้ว ตวงก็จะชอบหลอกล่อโตโน่ให้เข้าบ้าน
To start with the
ตวงนั่งลง
uh,
นั่งลง
start with
นั่งลง
the pins are broken in it, so you have to put the pins in. There's no rounding area on these pins. That's why I didn't
โตโน่มาเร็ว
a little easier.
นั่งลง
Start with that.
นั่ง
First put these guys in.
อืม นั่งลง อ่ะโตโน่มาเร็ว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 นั่งลง นั่งลง อ่ะ นั่งลง นั่งลง อืม
This is good for the house.
อืม
This is pretty soft, so I put two pins on it.
อ่าโตโน่
And then pretty good, so you can see where these pins. These guys here. And uh,
สายตาจดจ้อง อ้าว คุณชาย
go here, very far, so I
ตวงให้น้องเลย ตัวเองกินเยอะแล้ว ให้น้อง นั่งลงก่อน ตวงนั่งลง อืม หนาว โอ้ยหมาแต่ละตัวเนาะ อืม หมาแต่ละตัว อืม ปิดห้องมันไว้ไม่งั้นมันจะวิ่งเข้าไป อืม